ภาษณ์กับแพทหลังจากวันที่แพทออกจากเรือนจำเลย
ครับผม
จะบอกว่ายินดีด้วยกับทุกอย่างนะที่ทุกอย่างที่คุณจับทุกอย่างที่คุณอยากทำอ่ะ ได้ทำมันหมดแล้ว ยังมีอะไรตลอด10 เดือนมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำไหม
จริงๆถ้าเอาหลักๆเรื่องของพื้นฐานชีวิตต่างๆที่เราวางไว้นะเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆได้ทำหมดแล้วนะ
ที่ตั้งใจไว้ทำหมดแล้ว
ใช่แต่มันจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยากทำ แต่ยังไม่ได้ทำ
อย่างเช่น
ไปสวนจตุจักร <laughs> จริงๆยังไม่มีโอกาสอยากไปดูปลาอยากไปดูต้นไม้ความสุขของผมก็แค่เล็กๆก็โอเคแล้วอยากไปจตุจักรเพราะว่าช่วงสมัยเรียนนะฮะ ตอนช่วงประมาณปวช นะครับเรียนอยู่ที่เซนต์จอห์นเนี่ยจะใกล้ๆจตุจักรแล้วก็ผมก็จะไปตลาดนัดจตุจักรแทบจะทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะช่วงนั้นอ่ะคือเรามีความสุขมากที่ได้แบบไปเดินดูของหลากหลายแล้วมันมีหลายอย่างที่เราชอบไปดูพวกเสื้อผ้ามือสองดูกางเกงยีนดูปลาดูนกดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะรู้ว่าไอสถานที่ที่เราเคยชอบไปตอนเด็กๆเนี่ย ทุกวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ณตอนนี้เลยอ่ะเราสามารถไปเดินเล่นจตุจักรคนเดียวได้ไหม
ครับ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนคนเดียวได้ครับหนึ่งคือยังขับรถไม่เป็นนะครับเพราะเรื่อง การใช้พวก เขาเรียกการโดยสารสาธารณะอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยคล่อง
อ๋อ
เพราะส่วนใหญ่เราไปไหนมาไหนก็จะมีครอบครัวไปด้วยอย่างไปทำงานถ้าในงานเพลงเนี่ยก็ไปกับค่ายก็จะมีรถตู้มี ทางทีมงานไปด้วยหรือว่าถ้าเราไป ถ่าย รายการ YouTube ของเราเนี้ยก็จะมีเพื่อนในวงเป็นคนขับรถพาไป
อืม